ไป
น้ำหน้าอ้นนะดำห้วยนะ
นี่หอดแล้ว โอ้ น้ำห้วยหลายแท้นี้ โอ้สุพลลีนอยู่พุ่นทางเอาเส้นลงเต็มโม่ค้างมานี่เชอะ
เอ้ยเยี่ยมเอ้ยเยี่ยมเอ้ยเยี่ยมสะอุ้ยอุ้ย
สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้า มื้อนี้ Larnoy ก็ไปดำนาสวนน้าบ่าวอีกทุกคนเลย หันก็เอามาแต่บ้านเอามาแต่บ้านมาเปิดคลิปอยู่หน้า ไปมื้อนี้กลับไปกับสาวตุลานี่น้อยถ่ายคลิปทุกคนมื้อนี้นะเพราะว่าฝนบ่ได้ตกลิ้น ไปทุกคนดำนานํกัน ไปไปบัดนี้ พอเช้ากับเช้าไปเลยแล้วทุกคน เพื่อเฮาอยากมาแต่บ้านแต่เฮิรนอีก มาเฮาหน้าสายละ กะตุลามื้อนี้ สบายดีตุลา
สบายดีป้าลุงทุกคนวันนี้สาวตุลาไปนำไปดำหน้าซอยน้าบ่าวทุกคน
ยางไปพ่อแม่สักพันได้กระโหลงกระเลงโหม
Larnoy จะพากย์เสียงเอาเด้อทุกคนเพราะว่ามีเสียงเพลงรบกวน ตอนนี้ Larnoy ก็มาฮอดนาน้าบ่าวแล้ว บรรยากาศก็คือฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้นะฝนสิตกเลย
ได้แล้ว
มีแม่เฒ่าพร้อมมาดำช่อยน้าบ่าวแล้วก็น้าก็มา น้าบ่าวก็ดินทรายทุกคนเอ้ยเค็งๆแน่ คาดไว้แต่เช้า หากะดำซอดหน้านี้ เฮือนี่ก็กลายเคิงละ ได้แล้วแล้ว นาน้าบ่าวก็ยังหลายเฮือเติบได้ทุกคนเลย ต่อขึ้นไปพู้น
มาดำ
โอ้ปะนี่บริคือรถคือปลาเด้อ
มาดำดำดำ สาวตัวล่างชาวหยงเคยจะไหว
ดำเฮือนี่ก็แล้วแล้ว ดำไปดำมา ไปโลกกาบัดนี้ โลกกาใส่หน้าพอหึ่นตอนนี้นะ ฟ้าก็ใกล้เที่ยงคืนละ โลกกาไปโลกกามาก็ได้หลายเติบกาก็หึ้นบัดนี้ สิบเอ็ดโมงแล้ว ขึ้นมาก็ใบหน่อไม้ซอยน้านะ แกงหน่อไม้มื้อนี้ แกงหน่อไม้เส่อหอยเลอหอยเกดแชบๆเลยทุกคน มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกัน แกงหน่อไม้ร้อนๆ
จ้า
แซ่บเฮ้ย
เพชรวันนี้
บ่มีอันผักอันผักอีหินกินกับทุกคน
น้ำไม่จางไม่ด้วย
แซ่บ
นี่ผักกับ
บ่กินข้าวนำมากินอยู่เถง
อืม เมื่อกี้เห็นงกสามดอกขึ้นมา
แม่เฒ่านำบ่ได้กินข้าวง่ายนำ มื้อแกงเห็ดกินอยู่เถียง Larnoy ลัดมากินข้าวง่ายเถียงน้าบ่าวมื้อนี้นะ
ทำน้ำไม่นอน
มื้อวานนี้เรามากินข้าวนำพ่ออยู่นาบ่ได้ง่ายนำ
ครับ มาเฮ็ดเนาะ
นอนก็บ่ได้
ครบไปจะไม่บริใจอ่ะเหลือเพียง ดูฮะดูฮะครบนั่นปตีนผมห้ามเจ้าขัน นั่นมันหินตาเด้อ
บ่ได้ยินอยู่ อืมหอยเก็ดพร้อม
เออเอาหุ่นนี่ก็ได้เนาะมันตกมา คอนทุบ
เพื่อหอยเก็ดหอยเลอ
โอ้เพื่อนมัน
อืม
ดูแลมันยังไง
กินข้าวง่ายแล้วแล้วก็พอดีน้องๆชวนไปดินน้ำแกงทุกคนแล้วก็ไปนำสาวตุลา กับสาวหยอง หาบ่ได้ลิ้นดอกไปซื่อ น้ำแกงอยู่ ห้วยบ่อนเฮาตึกจะดุงตัวนั้นแหละ กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้นะ
กินแล้ว
กินกับพี่เหลอ
กินกับ
กินกับพี่เหลอ
กินกับ น้ำไก่
กินกับไก่กินกับปิ้งไก่แซ่บบ่
ปิ้งไก่
แซ่บ สบายดีทุกคนก่อน
สบายดีทุกคน
มื้อนี้ มาชิเด้อ
มาหน้า
มาหน้านี่จึงได้มีมาให้ปลาต้มกินพร้อม
เข้าใจเด้อ
เฮ้ย <laughs> ไปบ่ลินน้ำแกงนะ ติไปก็เด้อเด้อติไปลินน้ำแกงก็เด้อ
อืม อืม
<laughs> ว่าบ่ไปแล้วก็จะไปหน้ามันนี่ตีนอนกะ ว่าฝนตกก็บ่ไปก็ย่ากลางจ้องว่าฝนตกกะ ไป
อำนาจอ้นนะดำพวยนะ
นี่หอดแล้วโอ้น้ำห้วยไหลแท้นี้ ย่านน้ำไหลไปเด้
เอ็งแง่บอกกล้าลงบอก
บ่กล้าลงเลยแต่ย่านได้ติงนะ เออน้ำไหลอหลีทุกคนคอยๆเด้อ จูเกือบจุเพิ่นกะ ฮ่า โอ้เพิ่นไปไหลอันเพิ่นไปไหลขี้หิน โอ้สุเพิ่นลินอยู่พู ยามป่าโลกนะตึกจะลุงอยู่นี่นะป่าซิวหลายหลายทุกคนเลย น้อยตึกกำนาไปแล้วนี่นะ ตอนแรก Larnoy ก็สิลงไปดำนาอีกทุกคนตอนนี้สองโมงละแต่ Larnoy จะบ่ได้ถ่ายคลิปตอนแรกนะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคน Larnoy ก็มาแล้วแต่ดำนาสนบ่าวกะหัวหน้านี่มาก่อนสตุลาสตุลาแล้วเพิ่นไปอาบน้ำห้วยน้ำนา บัดนี้ก็ลอยสิมือบ้านพุ่นละ มาแต่หน้าแล้วก็อาบน้ำหากันแล้วทุกคนบัดนี้ก็ลอยสิไปโคมีอยู่เฮิรนนา ไปทุกคนไปนำกัน Larnoy บ่แม่นคนโคเนาะทุกคน เอามีไปเฮือนาโคสู่กินนะ Larnoy บ่ได้เคยโคแล้วก็โคบ่เป็นเว้าแล้วก็ไปกับสาวตุลานี่ ตอนนี้ฮอดเฮือนนาแล้ว ตีน้อยก็ยังได้นอนได้ตีน้อยถ้ากินโคมี่บ่
สีโคมี เยละเท่านี้เลย
เออ
เอ้ย
โคน้ำตาลกับกระเทียม
เออบ่มักกาบ่ใส่ก็ได้แบบนี้
อืม เปื่อยแล้วทุกคน
<laughs> ยังอ่อนตีแล้ว
<laughs> น้ำตาลเปื่อยแล้ว
ฮัลโหล เน่
หม้อค้างเอาเส้นลงเต็มหม้อค้างมานี่เถอะ
ไอ้เยี่ยมไอ้เยี่ยมไอ้เยี่ยมซะอุ้ยอุ้ยพี่อยู่เทิงสบายดีเอ้ย หมอเขาเอา
โอ้น้ำน่าแดงคักเลย
อืม
เอาก็บ่เอาหมดนะ
เชื่อละหน่อย
อืมคือครึ่งนึงก่อน
อืม
อันนั้นน่ะมันสิล้นโพดอุ้ยมันเหมาะไหมไม่ช่วย
เจ็บเจ็บเจ็บ
มาบ่แดงคักปานเด้อ ใส่แล้วบ่
เร็วเร็วนาว่าเสสางแล้วทุกคนเอ้ยบัวแดงว่ะสามอย่างมันก็หุ่นเพ้อว่ะ
ยังไม่หุ่นในคือ
บางอย่างมันกระดูกในคือแหละบาดนี้
ฮอนชิมดู
ชิมดูแซ่บบ่
ชิมกันเลยนะ
อืม
น้ำมันรอ
ชิม
ชิมก่อน
อืมหวาน
เออเชื่อเด้อกินก่อน
หวานบ่
หวาน
พอดีแซ่บ
ยังหวนอยู่เลยจะกิน
อืม แซ่บอยู่บ่ลิ้น
แซ่บหวาน
แซ่บเด้อ
อืม แซ่บดีเนาะหำเนาะ
น้ำมันหน่อย
แซ่บแล้วบ่หำ
แซ่บ อ๋อหอน
<laughs> บ่แซ่บก็ย้องเอาเนาะจังว่าบ่เฮ็ดทุกกินอีกนานะ
เออว่าเลยไอ้เจ้ามัน
เอาเพชร
อีนายบินนั่นถ่ายคลิปแล้ว
แล้ว มาเด้อทุกคนกินโคมี่นำกันแซ่บๆ
ไปดิ
ส่วนทุกคนกินโคมี่แม่ตีน้อย
มาเด้อทุกคนที่โคมี่แล้วนะลูก
บายดีทุกคนมากินข้าวมี่
เออมากินโคมี่น้ำตีน้อยเด้อ
ไม่รับค่ะท่านนี้
แซ่บบ่ตุล่า
แซ่บ
นี่ค่ะบ่ยซุกขนำหน่อยเนี่ยโคแนวนั้นน่ะ
อืม กับผักเถิมแซ่บๆกลับมาทุ่งเงาะผมเสือนี้เฮาบ่มี ขออนุญาตสั่นมือเด้อทุกคน แซ่บเนาะตีเนาะ อร่อย
ไปแล้วลูก เจ้ากระย่าแต่แม่เบิ่งโทรศัพท์เลยเฮ้ย นี่มือตะเปินนะเด้ บ่ไป
ทางไอ้ไปดูหน่อยละ
ขนมเอามาเอาทันทีบ่
ตอนนี้น้อยมาแล้วทุกคน อันนี้นะเอามาคือเบาดินกับเบาขาว
เจ้าแมนแมนคือ
นางเฮ้ย นี่ อันนี้เครื่องกายแม่น้อยแม่น้อยแต่งเลยแล้วแม่น้อยก็นอนละ นี่ก็ห้องเท่าดีเท่าแค้น มฟ้า นี่ก็จะนั่งนี่ก็จะนั่ง หัวขาพร้อมไม้กะแม่น้อยมัดแล้วล่ะเมื่อเว้นนี้ Larnoy บ่ได้ไปขายทุกคนมื้ออื่นจะเป็นวันตลาดแม่น้อยไปขาย Larnoy แล้วไปดำนาส่วนน้าบ่าวคือเก่ายังบ่ทันแล้ว สำหรับคลิปนี้ Larnoy ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมมาเป็นกำลังใจให้น้อยเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บาย.